ช่วง Miniclips ตอนนี้เบสก็มาถึงโรงแรมที่ฮ่องกงแล้วนะคะ จริงๆถึงนานแล้วแหละ แต่ว่าเวลาตอนนี้เนี่ยคือเวลาตี 4:18 นาทีนะคะ ถามว่าทำไมเบสตื่นเช้าจัง ไม่ได้ตื่นเช้ายังไม่ได้นอนต่างหาก เหตุผลที่ยังไม่ได้นอนมีแน่นอนค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้ทำคลิปเล่าเมื่อตอนถึงเมืองไทยละกันนะ ก็เบสจะมารีวิวตัวขนมนะคะ จากเซเว่นที่เบสซื้อมาหน้าโรงแรมละกันเป็นการฆ่าเวลาที่เราไม่ได้นอนนะคะ อาจจะพูดเบานิดนึงต้องใช้วิธีการกระซิบนะคะ เพราะว่าพ่อก็หลับไปแล้วนะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็เบสซื้อมาทั้งหมด 3 ชิ้นด้วยกัน 3 ชิ้นนี้เนี่ยเบสจำราคารายชิ้นไม่ได้ แต่ว่ารวมกันแล้วเนี่ยทั้งหมดคือ 33 ดอลลาร์ฮ่องกงนะคะ หรือว่าประมาณ 150 บาทนะ ก็ลองเฉลี่ยดู 3 ชิ้นละกันนะคะ ตกชิ้นละประมาณ 50 บาท ก็เดี๋ยวมาดูทีละชิ้นกันนะคะ ชิ้นแรกตัวนี้เนี่ยจะเป็นโยเกิร์ตเจลลี่นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาถึงขั้น pre-order กันมาเลยนะ เป็นของเกาหลีนะคะ แต่ว่าขายในฮ่องกงเบสก็ยังไม่เคยชิม ก็เลยจะลองซื้อมาชิมดูนะคะ อันที่ 2 ตัวนี้นะคะ เป็นเยลลี่รสพีช จริงๆแล้วเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยเบสเคยกินที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีรสองุ่นรสส้มอร่อยมากเลยนะคะ ครั้งที่แล้วเบสก็กินที่ฮ่องกงไป เป็นรสอะไรเบสไม่แน่ใจว่ารสมะม่วงหรือเปล่าที่เบสกินครั้งที่แล้วนะคะ ต้องไปดูคลิปก่อนหน้านี้ แต่ว่าเหมือนจะไม่ทันเปิดถุงช้อปปิ้งนะคะ อันนี้จะเป็นรสพีช เดี๋ยวเบสก็จะลองชิมเหมือนกันนะคะ ว่าเป็นยังไง คือชอบกินอะไรขนมแปลกๆนะคะ และอันสุดท้ายนะคะ เจลลี่เบลลี่ ที่ไทยเราเนี่ยเวลาขายทีเนี่ยแพงมากเลยนะ ตัวนี้เนี่ยเบสซื้อมาน่าจะประมาณ 9 ดอลลาร์นะคะ ถ้าหากจำผิดขออภัย นี่กะว่าพรุ่งนี้เนี่ยอยากจะลงไปซื้อเพิ่มเติมเป็นของฝากเพื่อนมากเลยนะคะ เพราะว่าเพื่อนเบสชอบทานหลายคนมากเลยเบสก็ชอบ คือที่บ้านมีไอ้เจ้าตัวนั่นไง BeanBoozled ไง แล้วแบบแพงก็แพงไม่อร่อยด้วย ตัวนี้เนี่ยอร่อยด้วยนะคะ เขาจะมี 10 รสด้วยกันนะคะ จะมีรส berry blue fruity อะไรไม่รู้เนี่ย แล้วก็มี coconut นะคะ มี green apple ค่ะ มี juicy pear ค่ะ มีเลมอนนะคะ มี อันนี้อ่านว่าอะไร tangerine ปะ มี pomegranate นะคะ รสทับทิม สตรอเบอรี่ อ่านว่าอะไรอะ สตรอเบอรี่อะไรสักอย่างในเบสก็อ่านผิดนะคะ มี tutti frutti แล้วก็มี berry cherry นะคะ เห็นไหม คือเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากเลยอะ เดี๋ยวว่าถ้าพรุ่งนี้มีเวลานะคะ จะไปซื้อเพิ่มเติม